ถอดเพลง
สวัสดีนะคะ ก็กลับมาพบช่อง Mali Buu อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำยำอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นยำข้าวโพดกุ้งสดนะคะก็วันนี้ก็จะมาแบบนาในลุคแซ่บๆนัวๆหน่อยเนาะก็หิวยำเนาะก็ตอนนี้วัตถุดิบก็เตรียมทุกอย่างหมดแล้ว เราจะเริ่มทำการปรุงยำแล้วนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลย ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มปรุงยำแล้วนะคะ ภาชนะก็แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการปรุงยำของเรา งั้นขั้นตอนแรกของเราก็เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ก็ อย่างแรกก็คือน้ำตาลเคี่ยวก่อนนะคะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะ ตามด้วยน้ำปลาของเรานะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะจ๊ะเพื่อความปังเนาะ ใส่น้ำปลายั่วๆไปเลย กินเค็มแค่ไหนก็ใส่ไปเลยเนาะ เทไปเลย เนาะ เสร็จทีนี้เราก็จะใส่ด้วยน้ำปลาร้า สูตรเดิมนะคะ ของนัว สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเนาะ เอาดีๆ นี่นะคะ อิง จุกๆไปเลยนะคะ น้ำปลาร้า คนให้มันเข้ากันนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ กลิ่นหอมมาก หอมสุดๆเลย ตามด้วยน้ำมะขามเปียกของเรานะคะ เพิ่มให้มันมีรสชาตินะคะ ให้มันดูแบบ โอ้ ให้ดูเปรี้ยวนิดนึง เก๋ๆเนาะ นี่พริกที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำการตักนะคะ ตักพริกนะคะ พริกประมาณกี่ล้านเม็ดไม่รู้นะคะ ดูความสีเอยใดนะคะ ความสีของพริกนะคะ เทไปเลย เทไปเลย เผ็ดแค่ไหนก็ค่อยว่าก่อนเนาะ นี่ เผ็ดนรกยิ่งกว่านะคะ ดูสีนะคะ น้ำตาจะไหลแล้วนะคะ แค่นี้ก็คือแบบสุดปังปรังปังปีสุดปังที่สุดนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เราใช้บีบนะคะ บีบไปเลย บีบไปเลย อยากได้เปรี้ยวแค่ไหนก็บีบไปเลยนะคะ นี่ บีบไปเลยยั่วๆจ้า สุดปังเด้อ นี่ มะนาวที่เตรียมไว้ประมาณ7 ล้านลูกนะคะ <laughs> ดูสี ดูเอย ดูความใดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดู ขออนุญาตชิมก่อนเนาะ โอ๊ย แซ่บ แซ่บมาก โอ๊ย สุดๆนี่ยั่วแบบนี้เลย ยั่วแบบนี้เลยนี่ขนาดยังไม่ใส่เครื่องปรุงเพิ่มเติมนะคะนี่หอมแดงที่หั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ เราใส่นะคะ นี่ เทไปเลยเทไปเลย เอาสิ น้ำยำ ดูทุกคนดูสิน้ำยำแบบ ตามด้วยผักชีฝรั่งนะคะที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะคะแค่นี้ก่อนนี่ ต้องหั่นแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะข้าวโพดยั่วใจแบบนี้ จานก็เราจะเตรียมไว้แบบนี้นะคะเอาจานใหญ่ๆเลยนะคะ เทไปเลย นี่ ดูสิดูสีเอยได้ดูสีนะคะ แล้วต่อไปตามด้วยกุ้งนะคะกุ้งสดของเรานะคะ เราจะ on top แบบนี้ให้มันยั่วใจแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้กุ้งทำการแกะเปลือกนะคะ ผ่าไส้ออกเรียบร้อยนะคะแช่นะคะล้างด้วยน้ำเกลือโซดาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ กุ้งนะคะเพื่อความปัง number one นะคะ in the world ค่ะ สุดๆนะคะ ได้แบบนี้นะคะใครอยากคลุกนะคะก็คลุกไปเลยนะคะแต่ฉันก็ขอทำแบบนี้นะคะเพื่อความปังให้น้ำมันซึมแบบนี้นะคะ ดูความสี ดูความปังนะคะ ดูความปังของสีนะคะขออนุญาตชิมก่อนนะคะ นี่ กุ้งสดอีกแล้วนะคะ เวอร์วังมากนะคะ มาร้าเช่นเดิมนะคะ ความสีความใดนะคะนี่ สุดๆอ่ะ ได้จานเบอเริ่มเทิมเลยแบบนี้ ปังมากๆค่ะพอสอ ข้าวโพด นัว อร่อย กุ้ง หนุบหนับมาก ตามด้วยมะระนะคะยั่วๆ เปรี้ยวยั่ว เปรี้ยวใจ กุ้งสด อ่ะ เผ็ดเผ็ดมากเผ็ดมากเผ็ดมาก นี่นะคะ ขอตัดเลี่ยนนะคะ ด้วยไก่ทอดนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเอยไก่ย่างขมิ้นแบบนี้นะคะ จุกๆไปเลยนะคะ นี่ เพื่อความปังกับ อะไรนะหนังไก่ทอดนะคะ นี่ หนังไก่ทอด
จานอร่อยมาก
กรอบมาก นะคะ นี่ หนังไก่ ดูเหงื่อแบบโอ้ สุดๆอ่ะ นัวมาก มันมาก ใครที่ว่ามะระขมนะคะ ไม่จริงค่ะ ลองกินดูนะคะ เปิดใจกินดูมะระไม่ขมอย่างที่คิด แถมมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยเนาะ
เราจะโพสต์ใช่ไหม
<sighs> ขอตัดเผ็ดด้วยไก่นะคะ อร่อย ไก่ซื้อตลาดนัดนะคะ เลิศนะ หอมขมิ้นด้วยอ่ะ หนังไก่ก็อร่อยนะฮะ ยั่วมาก อีกชิ้น นี่กุ้งยั่วใจตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนะคะ เยิ้มๆเลย มันกุ้งก็มีนะนี่ ปังอ่ะ
Dapat cat
ทุกคนนี่คือแบบเกลี้ยงมากเลยเนาะ นี่กินเยอะมากดูไก่หมดไปแล้วไม้หนึ่งนะคะ เผ็ดมากๆนะคะเผ็ดมากๆเลยนะทุกคน เยี่ยวมากยิ่งกว่าอะไรใดๆทั้งสิ้น เนาะก็ เผ็ดกินต่อไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนก็ยังไงนะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าจะพามากินอะไรอีก ก็รอดูกันได้นะบ๊ายบาย